และนี่ทีมงานของเราก็ได้ทำการส่องหน้าผาครับเพื่อบันทึกภาพ ภาพแห่งความทรงจำครับผม ภาพที่สุดประทับใจของเราครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับผมวันนี้จะพามาชมน้ำตกตาดใหญ่ครับแกรนด์แคนยอนน้ำหนาวครับผมที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ด้านหลังของเรานี่เองครับผมน้ำตกตาดใหญ่แล้วก็เป็นแกรนด์แคนยอนด้วยนะครับที่นี่เดี๋ยวมาดูสิความมหัศจรรย์ความสวยงามในฤดูฝนจะเป็นอย่างไรไปกันเลยครับ และนี่ก็คือหน้าน้ำตก ตาดใหญ่ครับผม มาดูลานหินมหัศจรรย์ด้วยครับ น้ำก็จะไหลลงไปด้านนี้ครับผม โอ้โหสวยงามครับสวยงาม เชิญสองน้ำตกครับ มาดูด้านล่างนี่ครับ เราจะลงไปด้านล่างครับ ด้านโน้นครับ มีฝรั่งครับพี่กับน้องผู้หญิงกับผู้ชายครับ แต่ว่าเป็นพี่กับน้องกัน ก็คือมาตั้งแคมป์อยู่เนี่ยครับ อยู่บริเวณด้านบนโน้น ด้านบนโน้นนะครับ เสร็จแล้ว คนที่เป็นผู้ชายครับที่เป็นพี่ ก็ลงมาที่นี่ครับเดินมาสำรวจหน้าผาตอนกลางคืน ก็เลยพลัดตกลงไปที่หน้าผาด้านล่างนะครับ เสียชีวิตนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาตอนนั้นครับผม ก็น่า เสียใจกับเขาอยู่ครับ มาเที่ยวแบบ สนุกสนุกแต่ว่า ผาดโผนเกินไปก็เลย ตกหน้าผาเนี่ยครับหน้าผาด้านล่างเนี่ย และนี่คือน้ำตก โอ้สวยงามมากครับ ตาดใหญ่ครับ เข้ามาที่หมู่สองครับตำบลโคกมนอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเดินทางเข้ามาก็ ห้ากิโลเมตรครับถึงที่นี่ ดูสิครับ เนี่ยครับน้ำก็ แรงใช้ได้อยู่เราจะลงไปด้านล่างเลยครับ ด้านล่างโน่น เย็นสดชื่นมากดูครับดูน้ำตกด้านหลัง นู่นหน้าผา ไปครับเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกัน นี่ก็ลงบันไดครับผม โอ้สวยงามมากครับ ดูลานหิน Amazing ครับผม น้ำตกตาดใหญ่แกรนด์แคนยอนน้ำหนาวครับ ดูสิครับคุณผู้ชม โอ้โหสวยงามมากครับ แล้วก็น้ำใสด้วยนะครับผม มันจะมีทางไปด้านโน้นอยู่ครับทางไปส่องม่านน้ำตก แต่ว่าวันนี้เราเอารถยนต์มาครับก็เลยเข้าไปไม่ได้ ถ้าเดินก็ มันจะไกลเกินไปครับ เนี่ยครับบริเวณหน้าผาที่ผมเล่าให้ฟัง ชาวต่างชาติมาปีนตรงนี้ครับ ปีนแล้วก็ร่วงลงไปด้านล่างนะครับผม เสียชีวิตเลยนะครับ สำหรับชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยว แล้วดูน้ำตกครับโอ้โห สวยจริงครับคุณผู้ชม ดูสิด้านล่างอ่ะ ม่านน้ำตกนี่สวยมากครับ ถ้าท่านใดจะเดินทางมาก็ มาที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเลยครับมุ่งหน้ามาที่ถนนหมายเลขสิบสอง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ถนนหมายเลขสองสองหนึ่งหกนะครับสำหรับท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพ ส่วนท่านใดที่เดินทางมาจากภาคอีสานก็ เลี้ยวขวาครับ เข้ามาเส้นทางหมายเลขสองสองหนึ่งหกเช่นกัน เข้ามาที่นี่ก็จากทางแยกเข้ามาประมาณ ยี่สิบกิโลครับ ดูสิ มันจะมีทางลงไปด้านล่างอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงทางนี้ครับผมต้องเดินไปด้านโน้น อ้อมลงไปครับอ้อมลงไปตรงหน้าผาด้านโน้นครับผม แล้วก็ไต่ลงมาเนี่ยครับ ไต่ลงมาเรื่อยๆที่จุดนี้ ก็จะมีคนลงไปถ่ายด้านล่างอยู่ โอ้น้ำน่าจะลึกน่าดูครับ ยืนอยู่นี่ก็ขาสั่นนะครับผม ถ้าล่วงลงไปก็ เป็นปุ๋ยเฝ้ารากมะม่วงอยู่แถวนี้ครับ และนี่ทีมงานของเราก็ได้ทำการส่องหน้าผาครับเพื่อบันทึกภาพ ภาพแห่งความทรงจำครับผม ภาพที่สุดประทับใจของเราครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาก็ไม่ค่อยได้เจอน้ำแบบนี้ครับเพราะว่า ไม่ได้มาในฤดูฝนกันครับ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาฤดูหนาวกันครับที่อำเภอน้ำหนาว แต่ฤดูฝนนะครับมันจะมีอะไรให้ดูเยอะครับผม ทะเลหมอกก็ ต้องมาฤดูฝนนะครับถ้าจะชมทะเลหมอก ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะคิดว่าฤดูหนาวหมอกจะเยอะ และนี้เป็นต้นดอกไม้ครับคล้ายๆดอกจำปีจำปาและนี่ทีมงานของเราครับ <laughs> กำลังถ่ายรูป และนี่คือตากล้องของเราครับ เขาได้นั่งอยู่ตรงนี้ เพื่อส่องภาพน้ำตก ดูท่าทางของเขาครับโอ้โห
จะไปเก๋ตอนนี้เปียกหมดแล้ว
เทพครับเทพ รอชมภาพได้เลยครับ และนี่คือ ทีมงานที่ไปบุกป่าฝ่าดงด้วยกันตลอดครับ เด็กชายทีม และนั่นคือคุณพยาบาลครับ เขาได้ นั่งโพสท่าที่ น้ำตกแห่งนี้ เป็นไงบ้างครับเล่นน้ำตก
คนเหนื่อย
คนเหนื่อย แล้วดูหลังของเขาครับ นี่ครับถ่ายรูปยังไง เปียกทั้งตัวเลยครับผม
ต้นลงทุน
ลงทุนมาก แล้วดูเด็กชายทีม เปียกทั้งตัวครับผม
เสียกันหมดทุกคน
และนั่นคุณพยาบาล ยังไม่เปียกน้ำ ต้องหลอกให้เขายืนอยู่น้ำตกนานๆ เขาจะได้เปียก
บอกเลยว่าคุ้มค่า
ต่อที่แกรนด์แคนยอนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นหิน เรียงรายนะครับ เป็นลักษณะ ชั้นหินครับเรียง แกรนด์แคนยอนครับสวยงามมาก นี่ครับด้านนี้ ด้านบน และนี่คือสัมภาระของเรา อพยพครับอพยพ
มันแบบเปรี้ยวปีอ่ะ
เก็บของครับ เตรียมตัวย้ายไปที่ใหม่ ลืมอะไรกันหรือเปล่า <laughs> นี่ครับร้านหิน
อากาศไม่คืนเลยนะ
โอเคครับสำหรับทริป น้ำตกตาดใหญ่ครับอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมท่านใดที่ชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ทีมงานเลียงอีลาน